podcast นิทานชาดก เรื่อง คิชฌชาดก แร้งกตัญญู ผู้รู้คุณเศรษฐี กาลครั้งหนึ่ง มีนกแร้งฝูงใหญ่อาศัยอยู่ที่เขาคิชกูฏ อยู่มาวันหนึ่งเกิดพายุฝนกระหน่ำ จนพวกแร้งทั้งหลายทนหนาวอยู่ไม่ได้ จึงพากันบินหนีเข้ามาในเมือง ต่างก็พากันเกาะอยู่ที่ประตูเมืองบ้าง อยู่ที่กำแพงเมืองบ้าง แม้ที่นี่จะไม่มีฝนแล้ว แต่พวกมันก็ยังคงหนาวสั่น ในเวลาเดียวกัน เศรษฐีใหญ่ของเมืองก็เดินมาเจอเข้าพอดี อ้าว นี่เจ้าพวกแร้ง พวกเจ้ามาจากไหน แล้วทำไมถึงมายืนหนาวสั่นกันอยู่ตรงนี้ล่ะ เศรษฐีร้องถาม พญาแร้งหัวหน้าฝูงก็เลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้เศรษฐีฟัง เมื่อฟังจบด้วยความที่เศรษฐีเป็นคนโอบอ้อมอารีและมีเมตตา จึงสั่งให้บ่าวไพร่ก่อไฟกองใหญ่ขึ้นในที่แห่งหนึ่ง เพื่อให้แร้งทั้งฝูงนั้นผิงไฟโดยทั่วกัน เมื่อหายหนาวแล้ว เศรษฐีก็ส่งพวกแร้งไปที่ป่าช้าโค หาเนื้อโคมาให้พวกแร้งกิน แล้ววางกำลังอารักขาฝูงแร้งอย่างแน่นหนา ไม่ให้มีใครเข้าไปทำร้ายได้ เมื่อฝูงแร้งกินอิ่ม ร่างกายก็กระปรี้กระเปร่า และพายุฝนที่ภูเขาก็สงบลงแล้ว พวกมันจึงพากันบินกลับไปยังที่อยู่ของมันตามเดิม นี่เราโชคดีมากเลยนะ ที่เจอท่านเศรษฐีคนนั้นน่ะ ไม่งั้นพวกเราต้องหนาวตายแน่ๆ นกแร้งตัวหนึ่งเริ่มบทสนทนา นั่นนะสิ ปกติมนุษย์จะไม่ชอบพวกเรานะ เห็นที่ไหนเป็นต้องไล่ตะเพิดตลอด หาว่าเราเป็นตัวซวยมั่งละ ว่าเราอัปมงคลมั่งละ แร้งอีกตัวก็เห็นด้วย งั้นบุญคุณนี้เราต้องทดแทน เฮ้ย เราเป็นแค่แร้งนะ จะเอาอะไรไปตอบแทนบุญคุณท่านเศรษฐีได้ เอาอย่างนี้มา ถ้าใครเจอเสื้อผ้าตกอยู่ เราก็คาบไปหย่อนไว้ที่บ้านท่านเศรษฐีก็แล้วกัน เผื่อท่านจะได้ใช้ประโยชน์บ้าง แร้งตัวหนึ่งเสนอขึ้นมา ดีดี เอาตามนั้นก็แล้วกัน ตั้งแต่นั้นมา เมื่อพวกแร้งเห็นเสื้อผ้าตกอยู่ที่ไหนก็ตาม ก็จะคาบไปทิ้งไว้ที่บ้านของเศรษฐีคนนั้นอยู่เสมอ ไม่เว้นแม้แต่ผ้าที่ชาวบ้านตากไว้ พวกมันก็เหมาเอาว่าเป็นของตกหล่นและคาบไปให้เศรษฐีทันที ฝ่ายเศรษฐีก็รู้ว่าเป็นฝีมือของแร้ง แต่ไม่ทันได้พูดอะไร เพราะเจ้าแร้งมันไม่ได้บินลงมา เศรษฐีก็เลยสั่งบ่าวรับใช้ให้เก็บแยกไว้เป็นส่วนๆ จะได้ไม่ปะปนกัน ฝ่ายชาวเมืองเมื่อได้รับความเดือดร้อนก็พากันไปร้องทุกข์กับพระราชา แย่แล้วพระเจ้าค่ะ พวกแร้งมันมาปล้นเมืองของเราแล้ว แล้วชาวบ้านก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้พระราชาฟัง ถ้างั้นพวกเจ้าจงไปจับแร้งนั้นมาสักตัว เดี๋ยวข้าจะสอบสวนเอง พระราชาสั่งการลงไป ชาวเมืองจึงช่วยกันวางข่ายและกับดักไว้ในที่ต่างๆเพื่อจับแร้ง ในเช้าวันหนึ่งพญาแร้งตัวหัวหน้าบินผ่านมาพอดี ตั้งใจจะบินไปเยี่ยมบ้านท่านเศรษฐี แต่ก็หลงเข้าไปติดบ่วงจนได้ พญาแร้งตกใจ ร้องโวยวายเป็นภาษามนุษย์ว่า พวกท่านปล่อยข้าเถอะ จะจับข้าไปทำไม ข้ามีพ่อแม่ที่แก่เฒ่าต้องคอยเลี้ยงดูอยู่ ถ้าข้าเป็นอะไรไป แล้วพ่อกับแม่ของข้าจะอยู่ยังไง ปล่อยข้าไปเถอะ แต่ชาวเมืองก็ไม่ได้สนใจ และจับแร้งตัวนั้นไปถวายพระราชา เศรษฐีเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง ก็ได้ติดตามชาวบ้านไปเฝ้าพระราชาด้วย พวกเจ้าพากันมาปล้นเอาผ้าของชาวเมืองไปจริงหรือเปล่า พระราชาถามแร้งด้วยเสียงอันดัง จริงพระเจ้าค่ะ เจ้าแร้งก็ตอบตามความจริงอย่างไม่สะทกสะท้าน พวกเจ้าเอาไปให้ใคร พระราชารับสั่งถามต่อไป เอาไปให้เศรษฐีในเมืองนี้พระเจ้าค่ะ ให้เศรษฐีเหรอ ทำไมล่ะ พระราชาสงสัย เจ้าแร้งจึงกราบทูลว่า ก็เพราะท่านเศรษฐีเป็นผู้มีบุญคุณแก่พวกข้าพเจ้ามากมาย ท่านให้ทั้งที่พัก ให้ความอบอุ่น และให้อาหารแก่พวกข้าพเจ้า เมื่อครั้งฝนตกใหญ่คราวที่แล้วพะยะค่ะ งั้นเหรอ แล้วเศรษฐีคนไหนล่ะ ที่ช่วยพวกเจ้าน่ะ พญาแร้งยืนนิ่งไม่ได้ตอบ เพราะกลัวเศรษฐีมีอันตราย เศรษฐีที่ยืนอยู่ในฝูงหมู่ชน จึงแสดงตัวออกมา หม่อมฉันเองพะยะค่ะ แต่หม่อมฉันได้เก็บแยกเสื้อผ้าพวกนั้นไว้ต่างหากแล้ว เพื่อนำส่งคืนแก่เจ้าของ ขอให้พระองค์ทรงปล่อยแร้งตัวนี้ และอย่าเอาผิดกับฝูงแร้งพวกนั้นเลยพะยะค่ะ พระราชาได้บอกให้นกแร้งเลิกขโมยผ้าชาวเมืองแล้วปล่อยไป และสั่งให้เศรษฐีคืนผ้าทั้งหมดแก่เจ้าของทันที และตั้งแต่นั้นมาฝูงแร้งก็ไม่มารบกวนชาวบ้านอีกเลย นิทานชาดกเรื่องนี้จบลงแล้ว มีข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้อย่างน้อย2ข้อ คือข้อแรก การจะทำอะไรต้องคิดให้รอบคอบก่อน เพื่อไม่ให้เดือดร้อนทั้งตัวเองและคนอื่น แม้จะมีเจตนาดีก็ตาม ส่วนข้อคิดข้อที่2ก็คือ คนที่รู้จักบุญคุณคน ถึงจะทำผิดไปบ้าง ก็ยังได้รับการให้อภัยเสมอ ต่อไปเป็นการประชุมชาดกว่าใครเกิดเป็นใครในสมัยนี้บ้าง พระราชาได้เกิดเป็นพระอานนท์ เศรษฐีผู้ใจดีได้เกิดเป็นพระสารีบุตร ส่วนพญาแร้งที่โดนจับได้เกิดเป็นพระพุทธเจ้าของเรานั่นเอง